วายคู่ต้องงั้นไหลไปโอ้โหวายคู่มาอย่างดีไหล10กับเจตัวถูกว่าสั้นน่ะ ไป พ่อคุณ เกือบจะดีแล้ววายคู่เมื่อกี้ถ้าเป็นตัวแพงนะคือถ้าเมื่อกี้เป็นตัวแพง คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ได้มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเป็นประจำเหมือนเดิมเลยในทุกๆวันนะคะมาวันนี้เราก็ยังมากับสาวถ้ำเหมือนเดิมสาวถ้ำมันเป็นลูกรักของแคทนะคะแคทก็ยังเล่นเว็บเดิมอยู่นะก็คือเว็บ messiblue ทุกคนเว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำ10 บาท20 50เติมได้ที่สำคัญไม่ต้องทำ turn เราก็แคทลี่มีกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้านะคะในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนในเว็บ messiblue มาเขาจะส่งลงบอกลงแบบลงแนะนำกันตลอดทุกคนคือแบบใครเลิกงานมาหรือแบบใครนอนว่างๆอยากปั่นก็ปั่นได้เลยนะเว็บ messiblue อย่างเมื่อกี้ต้องอาร์มบอกว่าแตกแมวมาทุกคนไปตามได้เลยพี่ลองเล่นแมวดูนะผมบอกแล้วว่าผมตามแมวถอนแล้วไม่โลภ400พอแล้วก็เต้าอาร์มแนะนำแมวใช่ไหมเต้านิวก็เล่นเว็บ messiblue ไปตามแมวสรุปก็ได้ถอนเหมือนกัน เนี่ยแล้วก็มีใครตามอีกนะเมื่อกี้เนี่ยเต้าเดียก็ตามฟรี bet 5ได้แมวมาอีกคือแบบเว็บเดียวกันโอกาสที่มันจะแตกตามกันมันมีสูงเพราะว่าแต่ละเว็บเปอร์เซ็นต์การแตกไม่เหมือนกันนะคะทุกคนในกลุ่มก็จะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันด้วยนะกติกาง่ายมากคอมเมนต์ยูทเว็บ messiblue กับชื่อเล่นใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะหรือว่าทุกๆคลิปที่คัดลงในแต่ละวันทุกคนก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเครดิตฟรีนะเครดิตฟรีที่ทุกคนได้ไปอ่ะไม่ต้องทำยอดแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยใครอยากตามแคทลี่ก็ตามมาได้เลยนะคะในกลุ่มนะโอเคไหมเดี๋ยวแคทจะทิ้งไว้ให้นะคะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะมาทุน80 บาทสาวถ้ำ ไล่ bet ก่อนทุกคนไล่ bet ไล่ bet ไล่ bet ใจเย็นๆนะคะไล่ bet เพราะว่าทุนเรามาน้อยคลิปที่แล้วแคทอัดสาวถ้ำทุน50ถอน600นะทุกคนแตกตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ โอ้สุดปังไม่ไหวแล้วแม่ มา อุ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ยทำไมงั้นน่ะ bet หนึ่งคลิปที่แล้วไหลนอกมา180 บาท ทำไมรอบนี้คือ ทุน80แคทเหลืออยู่50อ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ การไล่ bet ของแคทนะคะถ้าเราเริ่มตั้งแต่ bet หนึ่งอ่ะแล้วถ้า bet หนึ่งไม่ไหลให้เราอ่ะ ถ้า bet หนึ่งมันไม่ไหลให้อ่ะแคทแนะนำว่าให้ทุกคนอย่าเพิ่งขยับ bet ขึ้น อย่าเพิ่งขยับ bet ขึ้นนะคะ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าถ้าขยับ bet ขึ้นปุ๊บแล้วถ้ามันเกลืออย่างเงี้ยโอ้โหแย่นะทุกคน เราแย่เลยนะ แล้วทุนเรามาน้อยด้วยเนี่ย โหไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวมั้งทุกคน เฮ้ยทำไมคลิปนี้มันคลิปที่แล้วแคทอัดตอน6 โมงตอนนี้6 โมงครึ่งอะ มันต่างกันนิดเดียวเองนะเวลาแต่เป็นยูทเดิมนะคะยูทแคทยูทเดิมใช้เบอร์โทรแคทสมัครใช้ธนาคารแคทเชื่อมทุกอย่างเหมือนกับยูทที่ทุกคนเล่นหมด ไล่วะอย่าดีพี่ทำ แตกให้รอบเดียวนะ ก็คือคลิปนี้จะเอาคืน มาหน่อยมาหน่อยโอ้52ไม่ไหวว่ะทุกคนว่าจะไล่ไปตันถึง bet 10ไม่น่าถึงอะ ไม่น่าถึงนะคะ หรือจะไปท้ายพายุ <laughs> โอ้ยขึ้นหลักร้อยให้หน่อยดี เอมา มีวายไหลเจ ไหลให้สบายใจหน่อยดู ไหลให้สบายใจหน่อยดู bet หนึ่งไหลนอกมา22 บาททุกคน ไป เราจะเริ่มกลับมาเท่าทุนที่มาตอนแรกละ อย่าดิอุตส่าห์มาด้วยความมั่นใจเพราะว่าคลิปเมื่อกี้แตกมาแล้วคลิปนี้อย่ามาทำแคทหน่อยนะ ไหล อีกนิดนึงก็ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย โอ้ยไหลดีๆหน่อย โอ้ยโอ้ยเอ้า โอ้โห โอ้ โอ้ เอ้ย98 บาทว่าไง ว่าไงแล้วว่าไงแล้ว ว่าไงแล้วขยับ bet ขึ้นดีทุกคนรออะไรล่ะ ขยับ bet ขึ้นไป bet 3เลยนะคะ30หมุน หรือ bet 2ก่อนดีวะทุกคน ไม่เอาอะมาแล้วอะมือมันลั่น bet 3มาแล้วอะ ลด bet มันเสียศักดิ์ศรี ลด bet ลงเดี๋ยวมันจะเสียศักดิ์ศรี แต่ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะคะ ไป อู้วายสวย bet 3ไหลดีมันเริ่มกลับมาไหลให้แคทละ มันเริ่มกลับมาไหลให้แคทละทุกคน ทุน80ตอนนี้เราขึ้นมา172แล้วนะคะ bet 3ไหลนอกได้มา72 บาท ไป เราไปลุ้นกันต่อ เหมือน bet 3ก็มาดีเหมือนกันเนี่ยเหมือน bet ขี้อะทุกคน bet ขี้เหมือนมาดีกว่า bet คู่อุ้ย เข้าฟรี bet 3สวยเลย มา อ้าวอ้าว เข้าฟรีแล้วจ่ายด้วยเฮ้ย เข้าฟรีแล้วช่วยจ่ายด้วยเฮ้ย อย่าทำตัว โอ้โห โอ้โหไม่ไหลเลย แบบไม่ไหลแบบตัวคูณยังไม่ถึง10อะทุกคนคูณ6อยู่อะ โอ้โหไม่รอดไม่รอดไม่รอด เข้าฟรีน้อยมาก11 บาท เข้านะแต่เข้าน้อยงี้เหรอโอ้เข้านะแต่เข้าน้อยอยากเข้าดีกว่า เอ้า วู้ เอ้ย ไม้นี้ได้เยอะกว่า11 บาทแน่นอนถ้าเข้าฟรี2รอบติดๆกันแบบนี้300ไปเลยแปลไม้เนี้ย300ไปเลยเข้าฟรีอ่ะ จัดมาพี่ท่ามจัดมา แย่ เออเห็นไหมเห็นไหม40 บาท เห็นไหมว่าเข้าฟรีรอบแรกถ้าน้อยอะรอบสองเข้าฟรีมันจะให้เยอะกว่า ส่วนใหญ่เกมใน PG จะเป็นทรงนี้แทบจะหมดเลย ถ้าแบบน้อยจัดๆนะเข้าฟรีรอบแรกถ้ามันน้อยจัดๆแล้วถ้าเรายังเหลือทุนไหวอะให้ไหลนอกไปต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันมีไม้สองเข้าให้ต่อแน่นอนทุกคน โอ้ยรอบนี้38 บาทก็ยังคือมันก็ยังน้อยอยู่สำหรับ bet 3แต่ถามว่ามันจ่ายดีกว่ารอบแรกไหมมันจ่ายดีกว่า ซื้อดีกว่าทุกคน แต่ไม่น่าไหวว่าซื้อ bet 3มา ซื้อ bet 3แคทไม่น่าไหว ถ้าเราไม่ซื้อ bet 3งั้น แคทลี่คิดว่า อู้ไหลนอกมา80 บาทนะคะ bet 3งั้นแคทคิดว่าเราเพิ่ม bet ในการไหลนอกดีกว่า เพราะโอ้ซื้อ150ก็ยังไหว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนละกัน อ่ะขอ bet 5หน่อย30หมุน bet 5ไม่ดีแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ อุ๊อุ๊อย่าบอกว่า นึกว่าจะเข้าฟรี bet 5ซะหน่อย ทุกคนแคทว่าแคทซื้อเลย แคทว่าแคทซื้อเลยดีกว่า250ไม่ไหว bet ที่ไหลนอกดีงั้นแคทตัดใจลองซื้อ bet คู่แบบปิดโบคือไหลนอกอีกแบบตอนซื้อแคทจะแบบตรงข้ามกันเลยนะ คือถ้าเกลือก็ไม่เป็นไรทุกคนเกลือไม่เป็นไร คือถ้าเกลือไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ <laughs> เป็นไปได้ก็อย่าเกลือดีกว่าไหมอ่ะ แคทก็ไม่ได้มาอัดคลิปเพื่อแบบให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆอ่ะแคทก็หวังถอนเองด้วยนะ ไหล200ไหลหน่อยไหลหน่อย อย่าเกลืออย่าตุกติก10ช่อง1มา โอ้คิวช่อง1ไว้คู่เลยคิว คิว ช่อง1วายคู่ต้องงั้นไหลไปโอ้โหวายคู่มาอย่างดีไหล10กับเจตัวถูกว่าสั้นน่ะ ไปพ่อคุณ เกือบจะดีแล้ววายคู่เมื่อกี้ถ้าเป็นตัวแพงนะคือถ้าเมื่อกี้เป็นตัวแพง แล้วแบบมีตัวเชื่อมมาสุดยอด เฮ้ยเสียดายโว้ยไม่เป็นไรตัวคูณ20เหลืออีก6หมุนถ้าตัวแพงมาปั้งเดียวคือกำไรแบบเน้นๆละ ตอนนี้กำไรยังน้อยอยู่อุ๊ อุ๊ อุ๊ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไงทุกคนว่าไงอีก10หมุน มาแน่ โอ้โห คุณหลอกดาว เอ้ยน้ำเงินแถว2นะช่วยหน่อย ต้องแบบนั้นทุกคน bet 4ซื้อ200 บาทแตกมา816นะคะ ทุน80นะทุน80โอ้โห โคตรดวง โคตรดวง แม่ง โอ้ โหต้องงั้น มันต้องอย่างนั้นพี่ชายมันต้องอย่างนั้น816ดีนะที่ซื้อแล้วไม่เกลือใครอยากตามได้เลยนะคะทุน80ถอน800เว็บ messiblue นะคะถ้ามาเห็นคลิปนี้หลังจากวันพรุ่งนี้ไปก็ให้ไปดูรายเกมล่าสุดในกลุ่มได้เลยนะคะเพราะว่ามันอาจจะหมดเวลาเกมแตกไปแล้วนะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะตัวเองดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ